ปีใหม่นี้พี่แจ็ควางแผนไปเที่ยวไหนหรือยังคะ
ครับ ยังเลยฮะ คาดว่าน่าจะอยู่แถวๆกรุงเทพน่าจะติดภารกิจติดงานเหมือนกัน
กรุงเทพก็โล่งโปร่งสบายนะคะคนออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกันหมดคุณผู้ชมคะมีกิจกรรมดีๆที่อยากเชิญชวนทำในช่วงวันปีใหม่นะคะเป็นกิจกรรมของทางกระทรวงวัฒนธรรมเชิญร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบยิ่งใหญ่ทั่วโลกค่ะพร้อมกับกิจกรรมปีใหม่เสริมสิริมงคลแบบชาวพุทธนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้ามไปถึงปีหน้าเลยคือวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวถึงการจัดงานในครั้งนี้นะคะบอกว่าแนวทางการจัดกิจกรรม หนึ่ง จะประกอบด้วยกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีถวายพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนกลางคือในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
ใช้สถานที่หลักคือมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
อืม
โดยมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่เข้าร่วมกิจกรรมและในส่วนภูมิภาคนะคะเพราะว่าจัดกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศก็จัดตามวัดต่างๆในส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัดโดยจะดำเนินการขอพระบรมราชานุญาตอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพระบรมมหาราชวังไปประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงร่วมกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สำคัญ สี่ ภูมิภาคจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเพื่อให้ประชาชนได้สักการะอันนี้เป็นกิจกรรมที่หนึ่งสวดมนต์ข้ามปีถวายพระราชกุศลค่ะ
ครับ นอกจากนี้ครับสำหรับใครที่จะชอบไปเดินสายทำบุญไหว้พระเก้าวัดไหว้พระสิบวัดนะครับ ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็มีการจัดกิจกรรมไหว้พระสิบวัด เสริมสิริมงคลรับปีใหม่กันด้วยนะครับ ณ วัดที่เกี่ยวเนื่องกับพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีสิบพระองค์ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร กิจกรรมไหว้พระเนี่ยจะจัดช่วงวันที่หนึ่งและก็วันที่สองนะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวัดอะไรกันบ้างไปดูรายชื่อวัดกันหน่อยนะครับ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดอรุณราชวราราม
ค่ะ
วัดราชโอรสาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก แล้วก็วัดวชิรธรรมสาธิตนี่เป็นรายชื่อ สิบ วัดนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ไปไหนอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมไหว้พระ สิบ วัดเสริมสิริมงคลรับปีใหม่กันได้นะครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะสำหรับชาวไทยพุทธที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศก็มีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีด้วยที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นพร้อมกันเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชาวไทยพุทธนะคะเป็นกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในต่างประเทศซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่
ครับ
สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสมาคมวิสาขบูชาโลกคณะกรรมการสมาคมมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนานานาชาติและสมัชชาสงฆ์ในไทยต่างประเทศยุโรปเอเชียหรือประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา และประเทศที่มีชุมชนชาวพุทธทั่วโลก ซึ่งได้ขอความร่วมมือไปยังศูนย์ประสานงานที่กำกับดูแลพระธรรมทูตในต่างประเทศ ทั้งฝ่ายธรรมยุตแล้วก็มหานิกาย แจ้งให้วัดไทยทั่วโลกค่ะ จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีณวัดที่สามารถดำเนินการได้ ส่วนประเทศใดที่มีการประกาศล็อกดาวน์อยู่ในขณะนี้จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ไม่เป็นไร มีการรณรงค์ให้พุทธศาสนิกชนสวดมนต์แบบออนไลน์ค่ะ
ครับ
ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะคะ
อืม
และที่สำคัญก็คือต้องรายงานผลการดำเนินการต่อกรมการศาสนาด้วย
นอกจากนี้ครับถ้าเกิดใครที่บอกว่าอ่าแล้วถ้าเกิดฉันไม่ใช่ชาวพุทธล่ะศาสนาอื่นๆมีกิจกรรมอะไรบ้างไหมนะครับก็ยังมีกิจกรรมขององค์กรทางศาสนาหลากหลายศาสนาครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาซิกนะครับก็จะมีตามหลักศาสนบัญญัติของศาสนาต่างๆนะครับจัดพิธีทางศาสนามหามงคลห้าศาสนาด้วยกันนะครับในวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะมีการจัดกิจกรรมกันที่โรงละครแห่งชาตินะครับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครช่วงบ่ายสองของวันอังคารที่ห้ามกราคมนะครับก็จะเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนและก็เสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ประเทศชาติกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะคะสำหรับบทสวดมนต์ข้ามปีเข้าไปดาวน์โหลดตอนนี้เลยก็ได้ที่เว็บไซต์ของทางกรมการศาสนานะคะซึ่งจะมีคู่มือแบบออนไลน์เนี่ยให้คุณผู้ชมอยู่คือเราสามารถไปร่วมกิจกรรมได้ทั้งในส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครส่วนภูมิภาคอยู่ต่างประเทศก็ร่วมกิจกรรมได้หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกอยู่ที่บ้านหรือจะสวดมนต์ออนไลน์ก็ยังได้นะคะคุณผู้ชมแต่ใช้คู่มือที่ทางกรมศาสนาเนี่ยเขาให้คุณผู้ชมดาวน์โหลดในจากเว็บไซต์ของกรมการศาสนาเลยแล้วก็จะมีการรายงานประสานการรายงานผลระดับประเทศระดับหน่วยงาน
ครับ ครับ อืม
โดยรายงาน สาม ช่วงเวลาคือก่อนจัดกิจกรรม ระหว่างจัดกิจกรรม แล้วก็หลังจัดกิจกรรม เพื่อเป็นศูนย์กลางในการวางแผนการดำเนินงาน การบริหารงาน ข้อมูลการจัดกิจกรรม รวมทั้งมีการรายงานผลจำนวนของผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเป็น record ประเมินผลเชิงปริมาณและคุณภาพจากกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีของกระทรวงวัฒนธรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะสนใจเป็นกิจกรรมเสริมสิริมงคลในช่วงรับวันปีใหม่และเขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มมีกิจกรรมเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีมาเนี่ยทำให้สถิติการดื่มสุราทำให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ของคนไทยเนี่ยลดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญเดิมเนี่ยเราอาจจะเห็นหลายคนเนี่ยพอสามสิบเอ็ดเขาดาวก็จะเป็นกิจกรรมในเชิงปาร์ตี้สังสรรค์นะฮะมีการดื่มเครื่องดื่มต่างๆแต่พอตั้งแต่เริ่มมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีต้องบอกว่าโอ้โหทำให้สถิติการสูญเสียในช่วงเทศกาลปีใหม่ของคนไทยนั้นลดน้อยลงนะครับก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็ร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพื้นที่กรุงเทพมหานครส่วนกลางหรือว่าในพื้นที่ตามต่างจังหวัดในส่วนภูมิภาคก็มีการจัดกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
สังสรรค์ ค่ะ